เดี๋ยวให้คุณกำภูเล่าความหลังให้ฟังนะคะ ความหลังประกอบไปด้วยกากและเกลื้อนค่ะ
โอ้ยเดี๋ยววันหลังผมจะพาไปเยี่ยมบ้านผมนะ
เหรอ ฮะ
บ้านผมอ่ะ
คุณมีบ้านอยู่ย่านศิริราช
ม
รวยีแย่เลย
อยู่วัดระฆังโฆสิตารามนะ
อ๋อ
ครับ
วันนี้พาน้องๆมานะคะ แถวย่านศิริราชนะคะ
ย่านนี้ก็คือถิ่นเก่าของสามเณรกำภูนะฮะ
คำว่าถิ่นเก่าคือ
อันนี้เป็นสายการบินผมนะครับผมเป็นนักบินนะครับ
เค ยบิณฑบาตแถวนี้เหรอคะ
เคย สายการบิน
<laughs>
บอกว่าเป็นกัปตันเหรอ
เป็นกัปตันเหรอ
มาให้มาบิณฑบาต นี่ผมบิณฑบาตแถวนี้นะคุณรัชนีทำไปเล่นไปนะผมอยู่วัดระฆังโฆสิตารามนะ แล้วร้านเนี้ยเขาเป็นร้าน เก่าแก่ทั้งสองร้านโน่นๆไปเท่านั้นมา จะพาไป
ร้านเก่าแก่เลย
อาหารปักใต้เก่าแก่
อุ้ยเป็นร้านใต้อ่ะ อันนี้ชื่อว่าร้านรวมใต้นั้นชื่อว่าร้านฉวางแม่อวย
ทั้งสองร้าน นี่
โอ้ยกับข้าวเยอะเลยอ่ะ
อันนี้เป็นร้านอาหารใต้ที่เก่าแก่ในย่านนี้มากๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าเขาเคยบิณฑบาตแถวนี้สมัยเขาบวช
บังเอิญผ่านมาโอ้โหเล่าประวัติเลยนะ
<laughs> เขาเพิ่งเล่า
ผ่านมาก็เลยนึกได้ว่ามันมีร้านอาหารปักใต้ที่เก่าแก่มากอยู่ย่านนี้ นะครับไม่น่าเชื่อนะนี่จะ100 ปียังครับ70 ปีอ่ะ
70 เก่าจริงเนาะเก่าจริง
โอ้โห
3 รุ่น
คุณแม่ยังอยู่นะคุณแม่ก็
ครับ
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
คุณแม่97แล้วค่ะ
ฉวางนี่อยู่จังหวัด
97
นครศรีธรรมราช
เป็นอำเภอหนึ่ง
นครศรีธรรมราช นี่
และมีเชื้อเป็นเขาเรียกกันเป็นคนที่ฉวางเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ใครเป็นคนฉวางแม่หรือพ่อ
แม่
อ๋อ เพราะว่าผิวขาวกันเนาะ
ดูสิ ครับเอาสั่งอาหารจะกินข้าว
กินค่ะกินค่ะเอา สั่งเป็นถ้วยหรือว่าราด
เป็น เก่าแก่มากนะฮะ
น้องๆสั่งเป็นอะไรจ๊ะ
สั่งเป็นถ้วยนี่แหละสั่งเป็นถ้วยมาสั่งเป็นถ้วยมา
อันนี้ก็ปรึกษาหารือ เอาเป็นถ้วยเลยค่ะ
อันนี้คั่วกิ้งคั่วกิ้ง
เนื้อนี่หมู
เอาเนื้อเอาเนื้อจ้า
แน่
สตอกะปิครับ
หมูกะปิใช่ไหม
ผมก็มีสตอ
โอ้โหอาหาร
มีสตอกะปิ
วันหนึ่งทำกี่อย่างคะ
ประมาณ30
ประมาณ30ชนิดนะฮะ
หมดนะคะ
เฮ้ยเขามีสตอด้วยนะสตออ้าวสั่งแล้วนี่ของเราใช่ไหมเนี่ย
หมูของเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs> ระวังสั่งเยอะแล้วกินไม่หมดนะ เดี๋ยวให้คุณกำภูเล่าความหลังให้ฟังนะคะ ความหลังประกอบไปด้วยกากและเกลื้อนค่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่นะ
คือมาย่านนี้เหมือนกับได้กลับบ้านอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยววันหลังผมจะพาไปเยี่ยมบ้านผมนะ
จริงเหรอ ฮะ
บ้านผมอ่ะ
คุณมีบ้านอยู่ย่านศิริราช
ม
รวยีแย่เลย
อยู่วัดระฆังโฆสิตารามนะ
อ๋อ
ครับ
บ้านเก่า
บ้านเก่าวัดระฆังโฆสิตารามนะ
แต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูโอ๊ยโทษย่านนี้จะเป็นตึกแบบน่าจะประมาณ 40-50 ปีเนาะ
โอ้ยเกินเห็นไหม อันนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้รีโนเวทอะไรมากมาย
เฮ้ยสวยสวย อันนี้คือตึกเก่าใช่ไหมนี่สไตล์เก่า
คือที่นี่เป็นย่านเก่าแก่ นะครับของกรุงเทพมหานครเลยนะคุณรัชนี
อันนี้ถนนอะไรนะพี่
เขาเรียกถนนอะไรวะ
วังหลัง13
คืออย่างนี้ วังหลังมันอยู่ตรงท่าศิริราช
แต่มันเป็นถนนนะซอยวังหลัง13เลยนะ
ท่าน้ำ ก็แสดงว่าสมัยก่อนย่านนี้คือวังหลัง นะครับมันมีวังหน้าวังหลัง
คำว่าวังหลังก็คือ
วังหลังก็มีวังหน้า
วังหน้าวังหลัง
ใช่
คุ้นๆเนาะ
สมัยก่อนสมัยต้นรัตนโกสินทร์น่ะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่อยู่ฝั่งโน้นน่ะ ที่อยู่ใกล้ๆธรรมศาสตร์น่ะ
อันนั้นคือวังหน้าอ๋อ
เขาคือวังหน้า ทางด้านเนี้ยเขาเรียกวังหลัง
ก็คือวังหลังไกลกันเหมือนกันเนาะ
แล้วก็พระบรมมหาราชวัง
อ๋อ โห แจ็คกี้ เราจะกินหมดไหมแจ็คกี้
อันนี้ ก็มักจะได้ยินคำพูดเนี้ยเราจะกินหมดไหม
เราจะกินไหวไหม
แต่สักพักหนึ่งครับไม่เหลืออะไร
เราจะกินพอไหม พอก่อนไหม
พอก่อนไหมครับ <laughs> พอก่อนนะฮะเอาข้าวก่อนเลยครับ
เพราะเดี๋ยวกินไม่หมด ค่ะหมดเหรอคะ
น่าทานมากดูดิ โอ้โหไข่ลูกเขย
อันนี้ไข่ลูกเขยนะคะ
หมูตะไคร้ คั่วกลิ้งเนื้อ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ กะทิใบเหลียง
เอากันที่ใบเหลียงเป็นอย่างนี้
ต้มกะทิใบเหลียง
แล้วมียอดมะพร้าวด้วยนะ
หมูสตอ แกงเหลือง
โอ้
แกงเหลืองปลาอะไรนะฮะ
แกงส้มแกงส้ม
ปลากระพง
ปลากระพง อ้าวเราสั่ง2
มา
4 6อย่าง5คน6อย่าง อันนี้กินหรือว่ายังไงคะเอามีผักสดให้ด้วยนะคะ
นี่
กินนะคะ
ร้านนี้เขาเก่าแก่นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องรสชาติเนี่ยไว้ใจได้ อร่อยจริงอันนี้
แต่เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมนะ
<laughs> อร่อยจริง
เดี๋ยวชิมหมูกะปิอันนี้แจ็คกี้
ผมแนะนำนะลองกิน คั่วกลิ้งเนื้อนะอร่อยมาก ผมกินคั่วกลิ้งเนื้อมานานแล้ว
แต่หมูกะปิอร่อยค่ะ หมูกะปิอร่อยมากกะปิเขาดีกะปิเขาดี
ส้มนี่ signature นะหมูอ่ะ
กะปิดีเลยเห็นไหมเห็นไหม กะปิแบบคือเข้มข้นมากเลยเหมือนไปถึงนครเลยนะ จริงพี่กำภูลองดู อย่าตักแต่สตอตักหมูด้วยแล้วน้ำมันด้วย คือมันแบบ มีความนัวนัวมันคือ น้ำเนี่ยอย่าทิ้งนะถ้าเหลือติดจานต้องเทคลุกข้าวเลยนะอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงน้องออน น้องออนทำได้ขนาดนี้ไหมนี่สาวกระบี่นะ น้องออนทำได้ขนาดนี้ไหม
ถ้ากะปิดีอร่อยหนูว่าอยู่ที่กะปิใช่อยู่ที่กะปิ
อยู่ที่กะปิถูกไหม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากะปิดีหรือไม่ดี
อยู่ที่ฝีมือแม่ครัวหรือเปล่าครับ
นะ ไม่กะปิ
นะ
กะปิต้อง70%แล้วนะอร่อย
ดีเนี่ย ใช่กะปิดีมา 70%
ใช่วัตถุดิบก็ต้องดี
เป็นไงพี่มาเป็นไง มันนัว
เอาอร่อยอยู่แล้วไม่งั้นผมไม่แนะนำมาหรอก
มันนัวมันนัว มันนัวใช่ไหม
รัชนี
มันแบบ
ได้ยินไหม
อืม
ปกติแกไม่เคยแนะนำไง
ปกติเว้ยตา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 ย
พี่ขอโทษ
ลงยังลงยัง ลงยัง
สำลักเลย
อันนี้นี่มาดูแกงส้มแจ็คกี้อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวพี่เหลือไปให้ ถ่ายไปก่อน ปกติจะต้องถ่ายแจ็คกี้กินนะ อันนี้แกงส้มใส่ ปลากระพง หน่อไม้นี่หน่อไม้เปรี้ยวนะ
เอาเลยเลย
ทำไมดอง
หน่อไม้ดอง
โอ้ไม่แล้ว
หมูตะไคร้ก็อร่อยมากครับ
อันนี้เขาแถมผักแบบว่า
หมูตะไคร้ก็อร่อยมาก เนี่ย
แต่แกงส้มเขาเลิศนะ
ผักหมูตะไคร้ครับ
คือความเปรี้ยวอะไรพอดีเลย เห็นไหมความเปรี้ยวความเค็มความนัวพอดีเลยแจ็คกี้ยังไม่หิวนะ
ยัง
ไป
ไปได้เลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยได้เลยได้เลยเรื่อยๆเลย
ขายไปเรื่อยๆนะ ขายได้เรื่อยๆ เอาให้ได้สัก10 นาทีนะ
จ้าจ้า
สำลัก
นี่เขาเรียกสำลักความอร่อย
นะ
นี่หมูใช่ป่ะอ๋อ
สำหรับความอร่อย
ลูกไก่ลูกเขยเขานะน่ากินนะ
ไข่แดงก็เลย
ไข่ลูกเขยน่ากินมาก
เมนูธรรมดา อะไรอร่อยแกงส้มอร่อย
เปรี้ยวหน่อย
แล้วเป็นไงเป็นไง
โอ้ฟินฟินฟินโอ้โหสำลักความอร่อย
ไม่ ไหวป่ะไอ้
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
อยู่ใกล้ศิริราชอยู่นะ
ไปเหรียญยอด
อันนี้ใบเหลียง
ทำ วันละประมาณ30กว่าอย่างว่างั้นนะ
ใบเหลียงต้ม
ต้มกะทิใบเหลียงยอดมะพร้าว
กะทิแต่ว่า เขาใส่ยอดมะพร้าวด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเหมือน up level ขึ้นไปนะคะ
ผักสดก็นะ บัวบก
อร่อยเยอะ
แจ็ค
อันนี้ก็เรียกอะไรนะ
พี่จะบอกว่าเดี๋ยวฟังก่อนพี่กำภู
มันปู อันนี้เรียกมันปู อันนี้มะม่วงหิมพานต์
ไม่สนใจ คือเป็นคนที่แบบว่าพูดแต่เรื่องของตัวเองที่ตัวเองอยากพูดอ่ะ
ไอ้นี่ อะไรวะมะตูมอินเดียมะตูมแขก มะตูมแขกไอ้นี่กระถิน ไอ้นี่ใบแมงลัก ไอ้ใบแมงลักหอม อ่ะจะพูดอะไรเชิญ จะขอกราบเรียนเชิญ
จะบอกว่าน้ำกะทิเขาอะค่ะ
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันเข้มข้นมาก
อ่า
มันเข้มข้นมากจริงๆมันมีความเค็มความมันแล้วก็ความหอม
อ่า อืม
อันนี้เนี่ยหากินยากมากนะคนที่จะทำอร่อยได้ขนาดนี้ น้องออนทำได้ไหมถามอีกละ ทำทรงเนี้ย
ได้แต่รสชาติไม่แน่ใจว่าได้เหมือนเขาไหมแต่อยู่ที่กะทิถ้ากะทิแท้ก็อร่อยนะคะ
กะทิ
แท้ต้องใช้กะทิแท้กะปิ
แล้วกะปิ ไหมกะปินิดเดียว ทำยังไงน้องออนวิธีการเผื่อใครจะทำตาม
ตั้งกะทิ
เอาหัวหรือหาง
น่าจะหางก่อนมั้งคะ
เอาหางก่อนอ่ะ
หางตั้งกะทิใส่
หางกะทิอยู่ตรงไหนอะ ฮะ
ก่อนหลังจากลำตัวมันนะคะพี่
ตัวกะทิ หางกะทิ
ตั้งกะทิ
หัวกะทิ
หาง
ไม่จริงๆผมไม่รู้จริงๆนะนี่ผมไม่ได้ยั่วเย้ายวนนะหัวกะทิกับหางกะทิมันคืออะไร
หางกะทิคือชั้นที่สองน้ำที่สองน้ำที่สามเป็นหางน้ำแรกเป็นหัว
อ๋อน้ำแรกคือหัวกะทิ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่เรียกกะทิน้ำแรกกะทิน้ำสองกะทิน้ำสามเรียกหัวกะทิหางกะทิผมก็สงสัยมานานแล้วนะ เออเราเอ๊ะมันเหมือนหางแมวหางหมาเปล่าวะ อ๋อ
อ้าวต่อแล้วก่อน
เออ
ถ้าเป็นสูตรที่บ้านนะคะพี่ตั้งกะทิใส่กะปิใส่หอมแดงทุบหอมแดงลงแล้วก็ตั้งแล้วก็ละลายกะปิละลายเสร็จก็ใ
อ๋อ
อืม
ส่ใบเหลียงลงไป
อืม
ให้เดือด ค่ะให้เปื่อยนิดนึงก็ยกได้ปรุงรสปกติค่ะน้ำตาลชูรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอ้าทำไมมันดูง่ายจังอ่ะ
ง่ายค่ะง่าย
คือทำอาหารมันไม่ได้ยากคุณรัชนีแต่มันอยู่ที่ฝีมือ
แล้วมันอร่อยไหม เออถ้างั้นเราลอง
เขาเรียกว่าความสมดุลของสัดส่วน
เราหัว เหรอ
วัตถุดิบแต่ละส่วนมันกลมกลืนมันไปด้วยกันได้มันก็เลยอร่อยค่ะ
ใช่ อย่างคุณรัชนีเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงของคุณขาดเผ็ดแน่นอน คืออย่างแรกก็ไม่ผ่านแล้วทำอาหารไม่มีเผ็ด
ขาดเผ็ด
ทำจืดๆเหมือนเด็กอนุบาลน่ะ เออ
ก็มันกินไม่ได้ไง
มันก็ไม่สมดุลไง มันก็ไม่อร่อยไง
เออ อืม
เออ
โอเคโอเคอ่ะให้แจ็คกินข้าวเนาะ
ใช่ไหมล่ะ อืม
มา มาเดี๋ยวถ่ายให้
เอามา
stop ปะ
ไม่ต้อง stop เพราะว่าจะได้เห็นไอ้เนี่ยไอ้หัวขาวเนี่ยยังไม่ได้เห็นมันเลยเนี่ย <laughs> นี่นะคะ
คุณย้อมผมยังไงวะ
ร้านบรรยากาศก็ประมาณอย่าง
โอ้โหเฮ้ยไม่ต้อง
เฮ้ย
นี้นะ
ย้อมอย่างเงี้ยเท่แล้ว
ยอมไม่ได้เป็นเอกลักษณ์แล้ว
ไม่ต้องย้อมอย่าไปย้อมอย่างนี้
จริงป่ะ
อะไรนะ
ดีแล้วเท่แล้ว
อะไรนะดับ
ย้อมผมนี่ว่ะ
ไม่
โอ้โหอยากหล่อ
ไม่ ต้องนี่ดีแล้วนี่ดีนี่ดีแล้วนี่ดีแล้ว
ไอ้บอกก่อนอนาคต
เขาเรียกสีอะไรนะคะทอดของรอง
ดอกเรา
สีมน
ดอกเรา
สีมน
ดอกเรา
ดอกเราเหรอไม่ใช่ดอกเราอีกแบบนึง
สีดอกเรา
สี
ไม่ใช่ดอกมันนะดอกเรา
สี grey
หรอ
grey แบบหม่น
อย่างนี้ต้องไปอินเตอร์
ผมยังอยากได้อย่างเงี้ยแต่มันยังไม่ขึ้น
สีสวยนะดับ
ๆแล้วก็มีไฮไลท์สีดำ
หัว
จริง
ใช่มันเป็นเหมือนกับผมขาวแต่มีไฮไลท์ดำ
ใช่ผมอะอยากได้
เอาเหรอ
grey หม่น
อย่างเงี้ยแต่มันยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้น
ไอ้แล้วมันมีสีแดงด้วยนะแดงนี่มายังไง
จริงๆผมต้องแดงนะจริงๆผมแดงนะ
อ้าวเหรอเออเป็นผิวเป็นผมแดงนั่นน่ะ
จริงๆ ผมว่าจะดำแดงก็เลยงง
มันแดงได้ไงอ่ะ
แต่เด็กแล้ว
อ๋อเป็นเด็กหัวแดงเหรอคะ
จริงๆพี่เมื่อก่อนหัวแดง
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ใครนินทาล่ะ บนโต๊ะอาหารเนี่ยคุณรัชนี
ค่ะ
มันไม่ได้คุยเฉพาะเรื่องอาหารหรอกคนเราอ่ะธรรมชาติอ่ะ
จะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ก็นินทาชาวบ้านนินทาคนอื่น คนที่ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
ใครไม่มาบ้างวะ
เออส่วนใหญ่
<laughs> อย่าลุกไปเข้าห้องน้ำนะ
โต๊ะอาหารน่ะ ก็เรื่องเดี๋ยวเรื่องนินทาคนอื่นน่ะนินทาชาวบ้านมันต้องมีนะ
มีใช่ไหม
มันช่วยทำให้อาหารมีอรรถรส เท่านั้นเองอ่ะ
ถ้าไม่นินทาลูกน้องก็นินทาหัวหน้าวะ
ชาวบ้าน
แค่นั้น
<laughs> แล้วเหนียงก็ใหญ่มาก
เออ
record ยัง
ใครว่าถ่ายด้านข้างแล้วเห็นหูข้างเดียวมันจะหล่อ
record ยัง คือได้ยินเขาบ่นใช่ไหมคะว่าเขาถ้ารัชนีถ่ายเนี่ยจะได้เหนียง
เออ เนี่ยถ่ายตรงเนี้ยคือใครมันจะหน้าตาหล่ออยู่ตรงนี้วะคุณก็ถ่ายให้มันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใครจะหน้าตลอดอยู่ตรงนี้
เออ
คนมันหล่อมันหล่อหมดพี่โจ้ท้ายทอยก็ยังหล่อเรื่องมันยังไม่จบนะคะมันยังมีของหวานอีกนะคะเพราะว่าเรากินของคาวด้วยต่อด้วยของหวานนะคะ
นี่ ดู
อันนี้เป็นกล้วยเชื่อมแล้วก็ฟักทอง
เชื่อม
เชื่อมและ
เก็บบวชข้าวโพดใช่ไหมคะ
บวดข้าวโพด ว้าวเข้มข้นมากเลยนะคะรู้เลยว่าต้องอร่อยเพราะว่าเข้มข้น
ตอนเย็นนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
ขอเลยไหมคะขอไว้ไหมคะ
โห อันนี้
ตบท้ายด้วยของหวาน
กล้วยน้ำว้าเอ้ยเขาเรียกกล้วยอะไรนะบวชชีหรืออะไร
กล้วยเชื่อม
อ๋อกล้วยเชื่อม แล้วใส่กะทิด้วยใช่ไหม
หัวกะทินั่นแหละ กินแล้วไม่อ้วนนะคะเพราะว่าอ้วนอยู่แล้ว
อร่อย แต่ที่ได้แน่อร่อยแน่นอน
กะทิเข้มข้นนะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้ต้องหัวกะทิแน่ๆ
กลมกล่อม มันกลมกล่อม
มีความเค็ม
หัวกะทิแน่ๆ
ไม่มันไปตัดกันระหว่างความหวานของกล้วยกับกะทิที่มันก็เลยทำให้เจอกันตรงแยกผ่านนกแยก เนี่ยเจอตรงกลาง อร่อยเลยภาพวิดีโอเอาทีละอันเอาทีละอัน
ภาพนิ่งก่อน
ขอภาพนิ่งก่อนนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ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 โอเคครับ
กดไลค์กดไลค์ อันนี้ภาพวิดีโออุ้ยไม่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
bye bye หรอกจะกินข้าวต่อ เพราะว่าอร่อยมากนะครับ
ขอบคุณมาก
ก็แวะมานะฮะใครมาแถวๆนี้ผ่านมาก็แวะมาชิม
สวยจังเลย
ร้านเขาเก่า